ใส่แมสก่อนเดี๋ยวติดเชื้อ
ลุยครับ
หัวหนู
เหนื่อย เฮ้ยอันนั้นเต็มเลยนั้นเต็มเลย
จัดจานแต่ไม่จัดจ้านก็เท่านั้น
มันไม่เหมือนละ
น้องจะทำเป็นแบบเด็ก
ใช่ใช่ป้าเข้าใจ
สวัสดีค่ะ พวกเราสามแม่พาลูกเที่ยวดะ เราอยู่กันในรายการท้าเที่ยวดะค่ะ เป็นรายการที่เรามาทำภารกิจยกครัวเที่ยวยกบ้าน สนุกสไตล์พาลูกเที่ยวดะนะคะ เพราะเราเชื่อว่าเวลาเราออกไปเที่ยวด้วยกันเนาะเด็กๆก็จะได้ประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ กันค่ะ
ครั้งที่แล้วบ้านเราบ้านแม่ยุ้ยกับบ้านแม่ปุ้มชนะ เราก็เลยเลือกที่นี่
ค่ะเราอยู่กันที่สมหวังที่วังยางจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเชิงเกษตรที่ปลูกแห้วเยอะมาก แล้วเขาก็ยังให้พวกเราเด็กๆเนี่ยสามารถลงไปงมแห้วเก็บแห้วมาทำกิจกรรมได้ด้วย
มันไม่เหมือนกับที่บอกเลยนะคะ ดิฉันเนี่ยเตรียมชุดมาแต่งมาเรียบร้อยชวนคุณชายมาเนี่ยเรานึกว่าจะไปกันที่ชิลๆนะทำไมมากันขนาดนี้ ร้อนมากอดทน
นางแต่งตัว
ร้อนมาก
นางจะใส่ชุดนี้มางมแห้วนะ
แล้ว
เดี๋ยวลงชุดนี้นะ
แล้วดิฉันกับลูกๆจะอดทนไหวกันเปล่า
เอาตรงเด็กๆเดี๋ยวนี้อดทนน้อย
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เราอยากรู้เหมือนกันว่าลูกเรานะ จะบอกว่า ร้อน เหนื่อย เบื่อ หิวเมื่อไหร่จะเสร็จ อยากรู้เหมือนกันว่าจะพูดสักกี่ครั้ง งั้นเราไปทำภารกิจกันเลยนะ โอเค ไป
Let the games begin.
สมหวังที่วังยาง แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสร้างสรรค์ ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี ห่างจากกรุงเทพแค่100 กิโลหน่อยๆ เท่านั้น ชาวบ้านในบ้านวังยาง จะพาไปเปิดประสบการณ์งมแห้วจริง ปรุงเมนูสารพัดแห้ว และชิมความอร่อยที่รับรองต้องติดใจกันอย่างแน่นอนค่ะ
รู้ครับ แต่ว่าไม่รู้อธิบายยังไงมันแบบว่า
มันเป็นกลมๆ
แล้วก็มีหัวแหลมๆ เคยทิปทับทิมกรอบ
เคยกินสดๆด้วยอร่อยดี
น่าจะคล้ายๆหัวมันมั้งหรือไม่ก็หัวเผือก
ใส่แมสก่อนเดี๋ยวติดเชื้อ
สวัสดี
ค่ะพี่ออย
ค่ะทำอะไร
งมแห้ว
อ๋อ
เกี่ยวใบก่อน ไม่ให้มีต้นรองอยู่ที่เท้าเราจะเหยียบไม่ลงอ่ะ
ทำไมต้องเหยียบอ่ะ
เหยียบก็คือเอาทางเท้าที่เราถนัดเหยียบ แล้ววิธีจะงมคือเราก็ใช้มือเนี่ยจกลงไปแบบนี้
จกลงไป
ใช่งัดดินเข้าห้าตัว
เขาหาตัว
ก็เป็นแบบนี้
แล้วเอาแห้วอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
โอ้ย เวมองไม่เห็นเลย
เล็กกว่าแตงโมนิดนึง
ยำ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 เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแค่ดินร่วนๆมันไม่ออกเป็นก้อนๆ
ภารกิจที่ 1 แห้วจ๋าอยู่ไหน เด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่จะต้องช่วยกันงมแห้วในนา ภายในเวลา 15 นาที เมื่อหมดเวลาทีมไหนชั่งน้ำหนักได้แห้วมากที่สุด ทีมนั้นเป็นผู้ชนะ
1 2 3
เดี๋ยวย่ำก่อนย่ำก่อน
หัวหนู
โชว์
ไม่เป็นไร
เอา
เป็นเด็กดินเฮ้ยตามมาแล้ว เอามา
เอามากอง
มาตรงนี้
เต็มเลยเนี่ย
สีขาวเลย
กองโกย
เหนื่อย
เก็บเองครับผม
เฮ้ยพี่ยุ้ยได้เปล่าอ่ะ
โอ้ยได้มา4 โลแล้ว
อยู่ๆก็ย่องมาแล้วก็เข้าไปหาทันทันซึ่งเป็นแบบว่าเด็กเล็กที่สุดเลยเงี้ยแต่ทุกคนก็จะแบบเฮ้ยมาเอาอะไรกันอะไรเงี้ย
จริงๆมันเป็นแผนแค่ว่าเราจะไปดูว่าของคนอื่นได้เยอะได้น้อยขนาดไหนถ้าเอามาเขาก็คงจะไม่เหลืออะไรเลยเราก็เลยไม่เอาก็ได้แต่จริงๆแล้วคือเขาจับได้ถ้าได้ก็เอา
ไม่ได้ตอนนี้ห่วงทุกเม็ด
ตอนนั้นแดดมันร้อน <laughs> ไม่ไหวแล้วจริงๆคือแบบว่าขนาดใส่ปลอกแขนแล้วใส่ถุงเท้าแล้วอะไรเงี้ยแต่แดดมันร้อนมากก็เลยแบบขอร่มนิดนึงละกันอะไรเงี้ยกลัวฝ้าขึ้นหน้า
มันไม่ได้ช่วยเลยสมมติได้กองมันอยู่10หัวนะมาควักออกมาเจอแค่อันเดียวอ่ะต้องให้เด็กไปคอยเก็บกวาดให้
จริงๆยากเหมือนกันเพราะว่าแห้วอ่ะหัวมันอยู่ลึกใช่ไหมครับถ้าตรงตื้นๆเนี่ยมันจะได้แต่หัวเล็กๆนะเราก็ต้องเหยียบเหยียบแต่ตอนเหยียบมันรู้สึกได้ว่าแห้วมันอยู่ที่เท้าเราก็ต้องล้วงเข้าไปกว่าจะได้ขึ้นมาก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ
ผมได้เทคนิคแล้วครับเอาขาค่อยๆจ้วกจ้วกจ้วกลงมาใช่ไหมมันจะลึกลึกเสร็จปั๊บเราข้ามฝั่ง แล้วเราก็ ค่อยๆดึงมันขึ้นมา
เฮ้ยอันนั้นเต็มเลยนั้นเต็มเลย
มันฮะเละดีครับ อะไรที่เละๆเลอะๆใช้กำลังใช้แรงเนี่ยถนัดเลยครับ
หาไม่ตั้งนาน
มีเยอะกว่ามีเยอะกว่า
เด็กๆ และคุณพ่อคุณแม่สู้กันไม่กลัวเละเลยจริงๆนะคะเนี่ย ต่อไปก็ได้เวลาเอาแห้วไปล้างโคลนออก แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเด็กๆ จะสนุกกับการเล่นน้ำซะแล้ว แต่อย่าเล่นเพลินกันนะคะ เพราะเราจะไปลุ้นกันว่าทีมไหนจะชั่งน้ำหนักแห้วได้เยอะที่สุดกันค่ะ
นี่บ้านแม่ยุ้ยนะคะ ดูกันว่าจะหนักเท่าไหร่ มาเร็วมาเร็ว
กิโลไม่ทันแต่ช่างอย่างนี้ปกติที่บ้านจะเป็นดิจิตอล
2.8 2.8 กิโล
2.8เนี่ยขายได้21 บาท ขายได้21 บาท
สี่คนพ่อแม่ลูกเมื่อกี้นี้ 15 นาที 21 บาทของบ้านแม่จุ๊บไหนลองดู น่าจะคืนนี้นะ
อุ้ย
เฮ้ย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 สูสีด้วย2.7
ผลประกอบการของบ้านแม่ปุ้มดูซิว่าจะได้เท่าไหร่
เพลงผมปิ๊บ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 
โอ้ย
ทั้งพ่อทั้งลูกไม่มีใครบ่นเลย อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยกิจกรรมที่สนุกมีแม่นี่แหละบ่น
สองคนนี้ก็ขี้บ่นนะ แต่ว่านี่แหละจะบ่นตอนแบบหิว ร้อนเหนื่อยอะตอนทำกิจกรรมไม่ค่อยบ่น เพราะว่ามันสนุก
พอเขาได้ลงไปในนาที่มันเย็นๆสบายอ่ะเขากลับชอบ แล้วก็สนุกมาก
สรุปคะแนนนะคะ ยุ้ยได้ 2.8 กิโล จุ๊บได้ 2.7 กิโล ปุ้มได้ 2.9 กิโล เพราะฉะนั้น ปุ้มได้1คะแนน
อย่าแพ้ครับอย่าแพ้อย่าดีใจไป มีสองภารกิจ ใช่
พอรู้ว่าได้คะแนนเยอะสุดก็รู้สึกว่าชนะอีกแล้วเหรอ แย่จัง น้าเหมือนไส้มาก
เราก็เป็นผู้หญิงตัวเปราะบางใช่ไหม
ไม่ได้รู้สึกอะไร ไม่ได้รู้สึกอะไร
นำไป1คะแนนแล้วนะคะสำหรับทีมแม่ปุ้ม ไม่เสียแรงที่งมแห้วอย่างเต็มที่เลยจริงๆ ไปดูภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่า ว่าทีมแม่ยุ้ยและแม่จุ๊บจะตีตื้นกลับมาได้หรือเปล่าค่ะ
สวัสดีพี่อะไรนะคะ
เทียมค่ะ
พี่เทียมเป็นมือวางอันดับหนึ่งในการปอกแห้วใช่ไหมคะ
ค่ะเคยประกวดได้ที่หนึ่ง
ประกวดได้ที่หนึ่งด้วยอ่ะจริงอ่ะหมายถึงว่าประกวดปอกแห้ว
เทศบาลเนี่ย
อ๋อ
มีแข่งปอกแห้วเหรอครับประจำปีป่ะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเอาวันนี้เราได้มือวางอันดับหนึ่งจริงๆ
กี่ตันต่อ1ชั่วโมง
กี่ตัน
กี่ตันต่อ1ชั่วโมง
10 นาทีอ่ะ10 นาทีอ่ะ
10 นาทีได้อะไรตัน
ได้ประมาณ 6 6 6 6 ขีด 6 ขีด
โอเคโอ้เอางั้นมาลองดู อยากให้พี่เทียมช่วยปอกให้พวกเราดูหน่อย เรายังไม่เคยปอกแห้วแบบนี้เลยอะค่ะทำยังไงคะอันดับแรก
อันดับแรกตัดก่อน
ตัดก่อน อ๋อตัดหัวนะคะ ตัดหัวตัดเสร็จแล้วก็ปอกอ๋อ
ออกให้เกลี้ยง
เอาออกให้เกลี้ยงนะคะแล้วก็ลงน้ำ
พี่ทำแบบกระบี่มือหนึ่งได้ไหมครับควงมีด
กระบี่มือหนึ่ง
กระบี่ไรเทียมทาน
ยากสุดเหรอปอกแห้ว
ปอกแห้วเนี่ยน่าจะยากสุดละ
ปอกเข้าไปลึกๆกินเนื้อเข้าไปเลยช่างมัน
คือฟาบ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 เสร็จแล้วก็สายฟาบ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 เป็นสี่เหลี่ยมไปเลยแล้ว
สำหรับภารกิจที่ 2 ปอกแห้วสามัคคี ภายในทีมจะต้องแบ่งหน้าที่กัน ตัดหัวท้ายของแห้ว ปอกเปลือกแห้ว และล้างแห้ว ภายในเวลา 10 นาที ทีมไหนได้แห้วน้ำหนักมากที่สุด ก็จะได้คะแนนไปค่ะ
ชบาตัดหัวตัดตูดใบบอลใช้อันนี้ใช่ไหม
โอเคป่ะ
โอเคแล้วแม่ล่ะ
ปอก
ปอก
แผนเราคือไงฮั่น
ให้นันทานตัดหัวแล้วก็ท้ายส่วนเราสามคนปอก
แต่จะบอกว่าเวลาปอกขุนพลถ้าเกิดว่าในรูอ่ะมันมีแบบดำๆต้องแงะออกให้หมดนะเพราะไม่งั้นมันจะคัดเลือกไม่ผ่าน
เชื่อแม่แม่ว่าไงเราก็ว่าตามนั้น เชื่อแม่
สู้ไหม สู้
แล้วก็เข้าเนื้อไปเลยยังไง
เฮ้ยถ้าเข้าเนื้อมันก็เบา
แต่ก็เร็วกว่ามานั่งประดิษฐ์ประดอยไง
ตาที่แล้วอ่ะเราได้เปรียบตรงที่มันเป็นงานใช้แรงมันเป็นงานใช้แรง
อ้าวเฮ้ยหมายความว่าไงวะ
บ้านเราเป็นบ้านที่บ้าพลัง
โอ้โหเป็นไงอ่ะลูกบะเอกเหลือเท่านี้
แค่ไม่ต้องมีจุดดำมันจะเป็นเศษแค่ไหนก็ช่างขอให้ไม่มีจุดดำ
เหมือนกัน
จะเห็นแห้วมิติใหม่ของเราจะเป็นแห้วทรงเลขาคณิต ภาพในจินตนาการของเด็กน้อย ท่านอย่ากินเนื้อเยอะ
อันนี้ไม่ได้มีกำหนดว่าคนละตะกร้าใช่ไหมหรือว่าเติมได้เรื่อย
ๆโอ้โหเติมได้เรื่อยๆตะกร้า
ใครปอกแห้วไหม
อันนี้ใครปอก ไม่ใช่แม่เพราะว่าแม่ต้องเขียนนี่ออกหนูว่าป๋า
ปอกแห้วปอกแห้วเคยปอกแห้วไหม
ไม่เคยเห็นแห้วเลยด้วยซ้ำ
ยกมือยกมือ
ยกมือหัวมาเตอร์เชฟมาเตอร์เชฟ
ต่อไปเป็นการตรวจคุณภาพแห้วที่จะสามารถชั่งน้ำหนักได้ เริ่มจากบ้านแม่ยุ้ยกันก่อนเลยค่ะ
ไม่ผ่าน
อันนี้ไม่ผ่านนะ
ไม่ผ่านยังไงครับ
เฮ้ยอันนี้ก็ไม่เกลี้ยงหรอ
อันนี้ก็ไม่เกลี้ยง
มันต้องไม่เหลืองเลยหรอ
ไม่เหลือง
ผ่านแค่วันนี้ ดูที่ไม่ผ่านดิ เศร้าใจ มันจะงงว่าเราว่าเราก็เฉือนไปเยอะแล้วนะเหมือนมันก็ยังมีไม่เข้าใจอ่ะเหมือนเราก็ว่าเราปอกแล้วแต่เอ๊ะทำไมเหลืองมันขึ้น
เพราะปอกไม่สะอาดปอกไม่เกลี้ยง ยากเหมือนกัน
เหลือง
ลูกนะจ๊ะเป็นไงจ๊ะ
อันนี้ไม่ผ่าน
เป็นไงจริงไหมจ๊ะยัง
โอ๊ย
ใช้ แรงพิศวาส
มาเนี่ย
ยายดูดีดูดีดูดี
ไม่ถึงบางทีนะ
โอ้ย โอ้ย เอาหอยเชลล์ผมออกมา
โอ้
แล้วก็กิน
โอ้ เก่งมากเลยอ่ะไม่เหลือละพื้นอ่ะ
อันนี้ไม่ผ่านนะคะเนี่ยเยอะแยะเลย
เฮ้ยนี่นิดเดียวโอ้ของฉันน่ะเก็บมือแซ่บ้านพี่ไข่คิวซี
ส่วนใหญ่เป็นฝีมือใคร
ได้หมดเลยอ่ะ
เต่านี่จะได้นะ
มันเฉือนหมดเลย
มันทันใช้ได้นะเนี่ย
โอ้
แพ้แบบกิโลล่า
ที่วางคือใช้ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะมันเยอะจังไง
ได้ฝีมือทันทันทั้งนั้นเลย
ของป้าอยู่ไหน
ถึงโน่นแยกออกมา
ฉันยอมแพ้แต่ในมุ้งละ
เฮ้ยยอมได้ไง
QC หายไปครึ่งหนึ่ง
4 ขีด
4 ขีด
อ่ะของปุ้ม4 ขีดอ่ะมาไม่อยากจะคิดว่าขีดนึงจะขึ้นไหมวะอะไรอ่ะ2 ขีด 2 ขีด
ขอดูอันนี้หน่อยอันที่เสีย
อันที่เสียอันที่เสียเหรอ
ครึ่งโล
ขีดไหมวะท่าน
ชนะอีกแล้วอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะภารกิจนี้บ้านปุ้ม
ถึงแม้ทีมแม่ปุ้มจะได้ไปถึง 2 คะแนน แต่ทีมแม่ยุ้ยและทีมแม่จุ๊บก็ยังคงเดินหน้ารับคำท้ากับภารกิจสุดท้ายในวันนี้ เพื่อพิสูจน์ว่าคุณพ่อคุณลูกจะจำรสมือของแม่ๆได้หรือเปล่าค่ะ ภารกิจสุดท้ายลาบของแม่แห้วหรือสมหวัง สามแม่จะนำแห้วไปทำลาบแห้วตามสไตล์ของตัวเอง แล้วให้คุณพ่อกับคุณลูกทายว่าจานไหนคือฝีมือของแม่ตัวเอง ทีมไหนทายถูกรับไปเลย 1 คะแนนค่ะ
ยังไม่เคยทำลาบมาก่อนเลยในชีวิตลูกจริงลูกไม่เคยกินฝีมือแม่เลยเพราะว่าแม่ไม่เคยทำให้กินแม่ซื้อให้กินอย่างเดียวเลย
Oh no!
จะรอดไหมเนี่ยฉันยังไม่ได้ผสมเลยฉันใส่หมูก่อน
เคยทำปกติเวลาทำยำอ่ะลูกไม่เคยกินเลย ลูกเป็นคนทำรสจัดไง ลูกก็จะไม่ค่อยชอบกิน อร่อยอ่ะ เสร็จแล้วชื่อเมนูว่า อร่อยลาบเป็นหน้ากลอง
ว้าว
เฮ้ยก็อร่อยแล้วนะ เดี๋ยวนะว่าวันนี้เดี๋ยวจะทำรสที่ อ่อนลงมาหน่อย
นี่พี่จูไม่มีอย่างนี้ด้วยอ่ะอะไรอ่ะ
จัดจาน
จัดจานแต่ไม่จัดจ้านก็เท่านั้น
หมั่นไส้ไม่เป็นไรคุณชายไม่กินจัดจ้าน เราจะเน้นที่การจัดจานให้แตกต่าง
จะแยกพริกมาให้แล้วให้เอาพริกไปกินเองใส่เองเพราะสองคนจะกินไม่เหมือนกันคนนึงกินเผ็ดน้อยคนนึงเผ็ดมาก ลาบลอย ลาบลอย
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูลาบทั้ง 3 จานจาก 3 แม่ที่ดูแล้วน่าทานไม่ใช่เล่นเลยนะคะเนี่ยต่อไปจะให้แต่ละทีมผลัดกันไปชิมลาบแห้วแต่ละจานและทายว่าจานไหนเป็นของแม่ทีมตนเองเริ่มจากทีมแม่จุ๊บก่อนเลยค่ะ
คิดว่าทายถูกครับเพราะเคยกินฝีมือเขาอยู่บ่อยๆ
คิดว่าน่าจะถูกเพราะว่าผมอยู่กับแม่มาตั้งประมาณ ชั่วอายุแล้ว
เขาอาจจะกินแต่เขาอาจจะจำไม่ได้อะว่าแม่ทำ
เรามาดูทีละอันนะอันนี้อะไรอร่อยลาบเป็นหน้ากลองทันทานความเห็นว่าไงใช่ของหมีปะ
ไม่ใช่
แล้วมีจะชอบเขียนแบบตลกตลก
แต่มีไม่น่าใส่เผ็ดขนาดนี้เนาะแล้วเด็กๆมาลองชิมดูก่อน เป็นไง
รสชาติมันเหมือนลาบอะ
มันไม่เหมือนลาบมันไม่เหมือนลาบมันหวานน่ะลองอันนี้ทันทานลองเลย
ไม่ต่างกันเลยแย่กว่าที่เขาแย่กว่าที่เขา
มันติดหวานหมดเลยอ่ะ
ไม่ใช่ลาบแล้วนี่มันผัดเปรี้ยวหวานนะครับ
พนันว่าอันนี้ใช่ไหม
ลาบลอย
เดี๋ยวว่าไหน
ลาบลื่นปึ๊ด
ลาบลื่นปึ๊ดพนันว่าลาบลอย เปล่าลาบลื่นปึ๊ดแล้วกัน ถือว่า 2-1 เป็นเอกฉันท์
เคยทานลาบฝีมือแม่ยุ้ยไหมไม่เคยอ่ะปกติเคยกินอย่างอื่นนะไข่เจียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า3อันนี้อันไหนเป็นของจานที่หม่ามี้ทำแน่ใจเหรอหม่ามี้จะทำเผ็ดๆอย่างนี้ให้หนูกินเลยเหรอ อันนี้แดงเลยนะ
ไม่น่าจะกินได้
ชิ้นหนึ่ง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  เดี๋ยวหม่ามี้ต้องทำให้ไม่เผ็ดแน่เลยเพราะหนูต้องกินใช่ป่ะ เฮ้ยอันนี้มีลุ้นเว้ยมีแยกพริกมาเว้ย
อร่อยสุด
เราคิดว่าหม่ามี้ทำอันไหน ลาบลอยเหรอลาบลอยเหตุผลเอาไปบอลให้เหตุผลหน่อยทำเป็นเรื่องจันทร์
ว่าแยกพริกขอกินอีกได้ไหมอร่อย
อันนี้อะไรลาบลอย ชิมยังชิมก่อนสิ
พวกคุณทำอาหารออกมาได้หน้าตาดีมาก
นี่ลองลาบลอยก่อน ขอข้าวเปล่าด้วยครับขอลองนี่ก่อนครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเดาเลย
ไม่ใช่อันนี้หวาน
ทำไมตอนทับถึงคิดว่ามาทำลาบลอย
เพราะอร่อย
เพราะอร่อยงั้นไม่คุณพลถึงคิดว่ามาทำอร่อยลาบเป็นหน้ากอง
น้องจะทำมีหวานด้วย
ใช่ใช่ปลาเข้าใจ ตอนนั้นมันไม่เผ็ด มาชอบทำอาหารใส่เห็ด
มาทำอาหารเผ็ด
อ๋อ
คิดว่าน่าจะทายถูกเพราะว่าปุ้มเป็นคนกินรสจัด
แค่ดูสีคือรู้แล้วว่ามัน ใช่แน่ๆ
ไม่เคยทำ <laughs> บอกไปแล้วไม่เคยทำเลย ซื้อสถานเดียว
ก็คิดว่าจะทายถูกเพราะว่าปกติเวลาสั่งลาบมาแม่ก็จะสั่งแยกพริก
อร่อยกว่าสองจาน
ลาบลอยลาบลอยอ่ะ อร่อยสุดจอมทัพกดหมดจานนะครับ
มันอยู่จานตรงผมยืนพอดีไม่เผ็ดด้วย
ชอบเลยค่ะ
ชอบแบบครับ
ไหนดู
ลาบลอยนี่อะไร อร่อยลาบเป็นหน้ากลอง
อร่อยลาบแม่น้ำกลองบ้านนี้
ลาบลื่น
เขียนผิดด้วยบ้านนี้ทำไมถึงบอกว่าลาบลื่นปื๊ด
เพราะว่า มีจะชอบใส่ผักเยอะๆเพราะว่ามีชอบผัก แล้วอันสองก็คือชื่อมันจะรู้สึกกวนๆหน่อยและรสชาติมันดูเป็นลาบมากที่สุดนะ
อ้าวพูดงี้ ต่อยกันเลยดีกว่า
บ้านนี้ว่ายังไงคะเพราะอะไรถึงเลือกลาบ
ปกติเวลาแม่สั่งลาบแม่จะสั่งพริกแยกเพราะว่าหนูกินพริกไม่ได้
อ๋อ เห็นป่ะรู้จริงเว้ยรู้จริง
แล้วทำไมขุนพลถึงคิดว่าอร่อยลาบเป็นหน้ากลอง ขุน
อร่อยลาบเป็นหน้ากลองเผ็ดสุด
อ๋อเผ็ดสุด
มาเพิ่มความเผ็ด
มาชอบทำเผ็ดเผ็ด
พร้อมเฉลยยังเอาเฉลยนะ1 2 3 3 3
แต่เหตุผลใช้ได้เลยเหตุผลถูกต้อง
เหตุผลดีมาก
เหตุผลถูกต้องมาก
ทุกคนจะได้1คะแนนนะคะ
ถูกทุกบ้าน
บ้านยุ้ยได้ไป1คะแนน
เย้
บ้านจุ๊บได้ไป1คะแนน
เย้
บ้านปุ้มได้ไป
3คะแนน เราก็ไม่ได้คิดว่าเราต้องชนะทุกอันหรือใครจะชนะไงคือเราแค่รู้สึกว่าไอ้ทั้ง3ภารกิจอะได้มาทำเราก็ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมาได้ทำกิจกรรมด้วยกันน่ะมันก็สนุกแล้ว ใครจะชนะก็ไม่ได้ซีเรียสเพียงแค่ว่าเดี๋ยวต้องมาลุ้นแค่นั้นเองว่า EP หน้าปุ้มมันจะพาไปที่ไหน
ก็โอเคมีความสุขเจ็บไปเลยครับผม
ค่ะวันนี้ก็จบไปแล้วนะกับ3ภารกิจที่ในไร่แห้วนะคะที่สมหวังณวังยางสนุกมาก
อิ่มมาก
และอร่อยมาก
ใช่จริงๆอร่อยจริง
ซึ่งใน EP นี้นะบ้านปุ้มเป็นผู้ชนะ
แย่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคราวหน้าเราก็จะไป
ปี เดี๋ยวคราวหน้าฉันจะแก้ตัวใหม
แก้ตัวใหม่
่
แต่ EP หน้าบ้านปุ้มเป็นผู้เลือกเนาะเดี๋ยวจะเลือกให้สถานที่ให้สนุกและมันกว่านี้แน่นอนค่ะ
ขอสบายสบายชิวๆบ้างได้ไหมคะ
เออฉันก็อยากเหมือนกัน
ถ่ายรูปสวย
เมื่อจบไปแล้วก็อย่าลืมนะ EP หน้าเราจะไปไหนกันที่พี่ปุ้มบอกว่าจะสนุกมากอย่าลืมติดตาม YouTube Channel พาลูกเที่ยวดะและ Facebook Page
ๆกดแชร์
กด Subscribe
ดิ้งดิ้งดิ้ง
สั่นกระดิ่งด้วย
อ่า
<laughs> โอเคค่ะแล้วเจอกันบ๊ายบาย
วันนี้เนาะมันก็อากาศทั้งร้อนมากแล้วเราก็ คิดว่าคุณชายเราไม่น่าจะไหวแต่ว่าเฮ้ยวันนี้มันก็โอเคใช้ได้แต่ก็มีบ่นบ้างแล้วก็หลักๆเนาะเราก็จะให้กำลังใจลูกว่าเหมือนแบบโอเคทำได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาอดทนทำได้จนจบเนี่ยเราก็จะชื่นชมเขาเขาก็รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยโอเคว่ะกับวันนี้
ใช่วันนี้บ้านเราตอนทำกิจกรรมอ่ะไม่บ่นเพราะวันนี้กิจกรรมสนุกจริงๆ
ใช่ใช่สนุกสนุก
สนุกเนาะสนุกมากก็จะมีในเด็กเนี่ยเราว่าเป็นกันทุกคนอ่ะเหมือนเป็นเราเงี้ยพอเรารออะไรนานๆมันน่าเบื่อพอเบื่อก็จะมีบ่นโอ๊ยทำไมไม่นั่นสักทีนู่นไอ้นี่ไอ้นู่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกับเขาว่าประมาณนี้แม่รู้นะคนอื่นเขาก็เหนื่อยนะทุกคนก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเราก็ต้องอดทนประมาณอย่างเงี้ย
แต่บ้านปุ้มไม่เลยคือเด็กไม่บ่นเลยแต่เป็นอีแม่เนี่ยร้อนแต่เป็นอีแม่เนี่ยร้อน <laughs> ร้อนหนอท่องในใจก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีก็สนุกไปกับลูก
เด็กๆก็สนุกได้เนาะถึงแม้ว่าอยู่ในภาวะที่ไม่น่าจะอดทนได้
เออ